สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่ง อาหารเป็ดอาหารไก่สูตร ประหยัดต้นทุนนะครับบ่ได้ใช้เงินจักบาท ตัวนี้เป็นหญ้าเนเปียครับ หญ้าเนเปีย เราสิทำการเอามาหั่นมาสับ นี่สับออกมาแล้ว สับออกมาแล้ว ใส่หยังแหน่ นี่ เศษข้าวนะครับเศษข้าวที่เรากินเหลือพวกถั่วงอกพวก ผักพวกอิหยังที่เรากินเหลือเราเทใส่ถังไว้นะครับ เทใส่ถังไว้บัดนี้เราก็ เอาหญ้าเนเปียมาสับใส่ ครับ สับใส่บัดทีนี้เราก็สิเอามา รวมกัน กับเศษข้าวที่เรากินเหลือ นะครับ อึบอึบ เราเอามาร่วมกันจั่งซี้แล้ว หาแนวคนก่อนเด้อครับบัดนี้ ไสน้อแนวคนกันเนาะ อืม คนให้มันเข้ากันครับ บ่ได้ใช้ต้นทุนจักบาทครับ เป็นเศษข้าวที่เรากินเหลือ เศษข้าวเศษอาหาร นี่ครับ เราสับหญ้าเนเปียใส่ ไปเดี๋ยวเราเอาไปให้เป็ดกับไก่กินกัน อึ๊บคอกเป็ดอยู่ข้างในแน่เด้อครับ ไปดูคอกไก่ โอ้ตัวหนึ่งขึ้นข้างเทิงเลย เนี่ยครับ ลงมาลงมา ลงมาเร็ว เป็นไก่เนื้อทั้งไก่เนื้อไก่บ้านครับ ทั้งเป็ดเลี้ยงร่วมกันเลย เดี๋ยว เร็ว เนี่ยครับเดี๋ยวเรา ลองตักกันเบิ่ง โอ้ กินดีนะครับกินดี แย่งกันกิน เป็ดมันย่าน เอ้า อืม อืม เนี่ยครับอาหารลดต้นทุนครับ เราบ่ต้องไปหาซื้อหัวอาหารยาก เอาเศษข้าวที่เรากินเหลือนี่แหละ เลย เดี๋ยวผมสิลองถอยออกมาห่างๆครับ เป็ดมันย้านคน นี่ เลี้ยงรวมกันจั่งซี้บ่เป็นโรคเด้อครับ เขาก็อยู่ไผอยู่มันกินไผกินมัน ขนาดตากแดดตากฝนหลังคาบ่มีเด้อนี่ เลี้ยงตั้งแต่น้อยจนว่าใหญ่ เนี่ยครับ กินดีอยู่เด้อครับ เป็ดมีแต่ตัวอ้วนเลยครับ เป็ด อ่า สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเบิ่งแนวใหม่ สวัสดีครับ